ฉันจะให้ความรักเรามันคงอยู่เรื่อยไปไม่ว่าผ่านมันที่ร้ายเรื่อดีจะมีใจมือนดิมรักเธออยู่ตรงนี้รวมรักคือสิ่งที่เรามีให้เียวกันก็รักรม pensa ลมบรักของฉันนั้นคือเธอครับรักของฉันนั้นคือเธอรักสัมาทุกนาที ก,การถ่ายเพลงรวมนะครับเพลงแรกของฉันนคือเธอแล้วก็มีเรื่องของการสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านเช่วยกันทาสีบ้านตกแต่งบ้านประกอบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับแล้วก็รวมกันเป็นเป็นบ้านใหญ่ของพวกเรานะคือบ,บ้านเดอะสตาร์าครับ สิ่งที่เรามีให้แก เอ็มีตัวนี้เนี่ยทำเป็นเหมือนเป็นบ้านบ้านหนึ่งที่อยู่กันทั้ง50คนของเดอะซาร์ในวันนี้ที่มาถ่ายเอ็มดีนะคะแล้วก็แต่ละคนก็จะอยู่เป็นห้อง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 อาจจะมีห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องรับแขกนะคะก็จะมีกิจกรรมที่ทําด้วยกันนะคะเสมือนว่าเราเนี่ยเป็นสมาชิกในบ้านในครอบครัวที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราก็ช่วยสร้างบ้านเราช่วยกันตกแต่งซ่อมเสริมทําให้บ้านของเรามันน่าอยู่มากขึ้นแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นกรุ๊ปแบบนี้มันก็ทําให้อบอุ่นมากๆ นี่ดูเเด็กต้องบาแต่ด้วยของจริงของจริงเี้ตั้งแขหรือ้าเนี่ยด้วยเด็ก เป็นพาร์ทไทย m อก่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าห้องแรกก็จะเป็นแก๊งหนุ่มโสด8คนนะครับก็จะเป็นความสนุกสนานนะครับในเรื่องของการแบบจัดแต่งบ้านให้ดูสวยงามแล้ว,ลวก็น่าอยู่ มาอยู่ในซีนด้วยกันก็โหแกๆ่ก็วุ่นวายกันมากครับแต่หลังๆก็เราก็แบบทาทั้งสนุกทั้งแบบเล่นไปด้วยสนุกไปด้วยแล้วก็ออกมาได้เต็มที่ครับก็ดูแต่ละคนก็ดูตีตีเหมือนกันดูเข้ากันดีครับผมก็มีแบบกรอบรูปยกโซฟาเล่นกันเหมือนแต่งบ้านครับผมช่วยกันแต่งบ้านให้ออกมาสวยงามครับผม แกผมครับผมบอกว่าอย่าใส่เยอะเอาซะชุ่มเลยครับทำให้เพื่อนเดือดร้อนด้วยนะครับผมผมเดือดร้อนมากๆเลยครับตอนนี้ผมไปถ่ายกับไปถ่ายภาพนิ่งในแบบภาพนิ่งกับโดมแล้วก็ตั้มพิธีกรด้วยกัน cover diver ของผมเนี่ยนะครับผมสนุกสนุกแล้วก็ถ่ายกับทีมงานที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนั่นก็เลยทำให้ราบรื่นและเมื่อผ่านไปได้ด้วยดีครับผมทุกอย่างแฮปปี้ครับดิฉันแล้วนะครับ กาเฮ้้พี่พี่ครับน้ำเลยครับพี่เอาเป็นครับครับโอ้โหไม่จับด้วยไม่จับดูครับคอนเซปของวันนี้นะคะไม่ใช่ช่างแอร์นะคะไม่ต้องตกใจวันนี้เป็นสีสันค่ะสีสันสดใสค่ะแต่ว่า อันนี้เลือกมาเพราะว่าสีมันเยอะดีชอบค่ะมันดูมันๆค่ะามคยจเน้นีครับกลอนใหญ่มากครับผมดูแขนดิว ดูเล็กมากครับเราให้กำลังใจน้องเขาดีกว่าซีวีอยู่ห้องอะไรอยู่ห้องคนสวยเป็นห้องแต่งตัวไงแล้วคนอื่นๆก็คือแบบว่าสวยๆแบบเชอร์ดนพี่นิวพี่จิ๋วอะไรอย่างงี้หนูยังงงอยู่เลยว่าถูกเข้าไปอยู่ในดันไดยังไงสวยซีวีเขาโพสท่าเก่งมากค่ะอืมเราก็ใช้ความแบบว่าความมั่นใจในตัวเองอะไรกิฟต์แล้วของแอปเปิลให้องไหนห้องนอนคับสาวๆก็อยู่ตรงเออเตียงนอนกันสามคนแต่แอปเป็นคนที่ติดภาพติดภาพเขากว้างอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็หนุ่มๆกระทาสีทำ สังคารู่นี่นั่นค่ะก็ถ่ายภาพกัน้้นนเ,รเ,นนรเรอ,อหามา่ เหมือนเป็นแบบห้องนอนมันดีอะค่ะซึ่งรู้สึกว่าแบบเออเป็นเหมือนเตียงนอนอุนอ่นๆที่แบบเราสามารถล้มตัวทิ้งตัวไปได้เสมอและเขาพร้อมที่จะรองรับเราตลอดเวลา อนนี้ก็อยู่กันมา10ปีแล้วสำหรับเดอะสตาร์ผมก็เป็นเพลงที่เป็นคําขอบคุณแล้วก็เป็นความรักที่ดีที่พวกเราเดอะสตารมอบให้กับเป็นแฟนเดอะสตาร์ทุกคนนะครับผมซึ่งจะบอกว่าความหมายดีมากๆสำหรับเพลงนีออ้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเพลงเนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณได้ฟังเนี่ยคุณจะยิ้มตามกับเพลงนี้ได้ทั้งเพลงเลยครับ